โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผม Lun LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะวันนี้เรามาเล่น Cosmic นะครับ ราเคนนะครับผมนะ ก็วันนี้มาเป็นคู่ครับ มากับซาย่านะครับ อยู่กับพี่ Zedcat เช่นเคยนะผม
ฮัลโหลสวัสดีครับซาย่าเอ้ย Zedcat ครับผม
วันนี้เรามาเป็นคู่ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาทีเดียว2ตัวครับผม
เพิ่งได้มาเหมือนกัน
ใช่ ผมก็หาคู่หูมารีวิวครับผม ก็คือพี่ Zedcat นั่นเอง มา ผมเป็น support ครับ ผมอาจจะเล่น ADC Xayah ก็ได้นะครับ อีกไม่นาน วันนี้มาเล่น support ไว้ก่อนนะครับผม
รีวิว support กัน
ใช่ วันต่อไปเล่น AD แน่นอนนะครับ เดี๋ยววันต่อไปพี่ Zedcat อาจจะมาเป็น sup ก็ได้นะ
คงงั้นแหละพี่ว่าจะซื้ออยู่เหมือนกัน
ค่อนข้างยากครับผม เล่น ADC ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะพยายามเล่นให้ได้ละกัน มา ก็เลยมาลุยกับ
อุ้ย
sup ก่อนครับผม
เจอหนูเลยแหละ
เจอทวิตกับ กาลิโอ อ่ะ ใส่เกาะให้คลาสสิก มันใส่ได้2ครั้งนะครับ เอาดิ ไปครับผมเลย
ร่างมันหายไปไหนวะ
มันน่าจะช่วยเอารีซินเอาเลสอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้มันพูดอะไร คาริโอ support
เอ๊ะ ทำไมมันตีมันตายยากมาก
ต้องลาดเอาอะ
โอเค งั้นผมจะรอรัดครับ
ถ้าจะลาดก็ลาดตัวที่เป็นรถเอ้ยตัวด้านหน้าก็ได้
โอเคครับผม โอ้เจ็บ ไอตัวนี้มันค่อนข้างตีไกลอันนี้
โอ้ยเจ็บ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  ตีไป โอ้ยกำ
ไม่ตายอะไรวะ
ต้องลาดให้ตายตายอ่ะ
มา โดน ฮิว
พี่ยังงง skill อยู่เลยเนี่ย
ก็คือถ้าผมใส่ skill เมื่อกี้ใส่แชมเปี้ยนพี่ มันจะมีวงข้างล่างอะถ้าวงข้างล่างครบมันจะฮิวคนในวงด้วย
อ๋อ
ถ้าผมอยู่ใกล้พี่ก็จะฮิวพี่ด้วย
กำ
ตียากว่ะ ตรงนี้น่าเป็นของ sup เพิ่มทองมานะฮะ
นั่นแหละโอ้ยแรงแรง
ตายยากมากอะ เยี่ยม
เลนอื่นเราเอาวะเราลาดรถดีกว่ากัน
โอเคพี่
ลาดให้ได้นะตัวเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยลาไม่ได้เลยเมื่อกี้มัวแต่บวกอยู่
เดือดเดือดเดือด
แต่มันก็เจ็บหนักกันครับ มาได้3 skill แล้ว
เนี่ยตัวเนี้ยดีแล้ว
โอเคคราวนี้ผมมี skill knock up แล้วพี่
เออแต่บวกยังไม่ไหวอ่ะเลือดน้อย
โอเคครับผม เฮ้ยตกใจ
โอ้ยตกใจ
โดนฮิวฮิว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ระวังกาลิโอนะเอาตอนนี้
โอเคครับผมเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกใจ เอ้าไม่โดนอีก
ถ้าจะบอกต้องบอกหนูอะพี่ว่า ได้ปะ
ได้
แฟดแฟดสวย
แฟดก็คุ้มแล้วครับ เมื่อกี้โดนเอ็กซอร์ใช่ไหม
ใช่โดนเอ็กซอร์
Stunning and beautiful.
Why, thank you, darling.
Yes, I was definitely talking about you, honey.
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ย
เอาหนูแล้วกันเฮ้ยไม่เอาหนูแล้ว
ดีเซนมาดีเซนมา
ได้อยู่พี่รอดอยู่
เยอะนะเนี่ย
คลาสสิกมาวะ มีเนียนเยอะเพื่อนใจเย็น ค่อนข้าง safe ครับตัวนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเสี่ยงเหมือนกันเล่นไปแล้ว 2-3 ตา
You remember the Afe waterfall?
Yeah.
ลานรถให้ด้วย
I'd like to go there again.
เอารถถังเลยพี่ผมยังไม่เอ้ยมีแล้ว
ลาดจังหวะฮิตสุดท้ายเดี๋ยวพี่ตี ตีเลย
เยี่ยม
เออ
อัพอะไรนำดี อัพคิวแล้วกัน ค่อยๆฟาร์มไปครับตอนนี้
CS เรานำอ่ะ
10 ตัว
กลับบ้านแล้ว
มันน่าจะกลับบ้านแล้วล่ะ ร้านเลยพี่ผมไม่มีของละ
Keep him distracted.
That shouldn't be a problem.
ทีมเรายาวตายไปแล้ว
กลับกลับกลับ
แลกกันตายเมื่อกี้
กาเลโอแทง
เฮ้ยลืมไปด้วย
อ๋อถ้าสมมติกดวาร์ปกลับอย่างนี้มันจะเร็วเลยวะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับลืมไปเลยผมก็
เพราะว่า
ลืมเลยว่านี่
ขี้โกงอ่ะ
โกงมากครับ
I'm fine.
You're pushing yourself too
มันถึงเล่นกันเป็น คู่ไงพี่
It has to be done.
เออ
ครับบนโดนไม่รอด
บนโดนวะ เกือบได้ละ แล้วไอ้วงตรงกลางมันเป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรพี่
เนี่ยเห็นปะ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เพราะผมอยู่ใกล้พี่หรือเปล่า
มันคืออะไรวะงง
ไม่รู้เหมือนกันไอตัวนี้มันก็แตกต่างกับ
พาสซีฟ
Not now.
ตัวอื่นครับ
อ๋ออ๋อใช้วาร์ปใช้วาร์ป
อีกทีพี่อีกที ตัวนี้อีกที โอเคเอากำ เอ้า
สแต็กหมด
อ๋อแตกหมด ผมนี่ค่อนข้างเบลอๆฮะ
ไอ้กาลิโออยู่กลางเอาได้นะมันไม่มีแฟลชอ่ะ
Why do you never say yes?
จัดไปพี่
Because then I wouldn't get to hear you out.
เลยเราแม่งก็สงบเสงี่ยมเลยอะ อุ้ยเกือบไปแล้ว
Are you having fun over there?
กาลิโอเดินลงมาละ
Over all the fun I'm having.
เอาว่าไง
ไม่โดน แต่ผมบอดแป๊บ
I should totally get paid for this.
โอ้ยแรง
เจ็บเจ็บ
I'm so
เฉยๆพี่ได้อยู่ผมเอาเลยพี่ผมไม่มี
Everyone is depending on me.
ต้องฆ่าไประวัง
มาใกล้ๆผมพี่ เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไอ้ดีเซนมา
ชิบหายผมแม่งแฟนมา
รันตัวใครตัวมันวิ่งวิ่ง รอดทั้งคู่เว้ย
ตัวนี้มันเกรียนพี่ตัวผมอะได้อยู่
แต่ลิซินมันเตะผิดตัวอะไรเงี้ย
กาลิโอเนี่ยสิแม่งแฟดมา เฮ้ยหลบหลบหลบระวัง
เอาตัวนี้
โอ้ไม่ตาย damage โคตรน้อย
หลานได้
But say it anyway.
ใช่
เฮ้ยกลางเกือบไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยกด
โอ้
E ให้อีกไม่ทัน
ไม่มีวอร์ดเหรอ
เซ็งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปหกละ
They think they can catch me.
เดี๋ยวผมกลับแล้ว
กาเลโอแม่งพุ่งเข้ามาโหม่งมันดุเดี๋ยวดีเมื่อกี้ใช่ปะไม่โหม่ง
ใช่พี่เดี๋ยวผมออกถังวอร์ดละ รองเท้ามา
เอาเรื่องเลยมน solo queue ป่ะ กาเลโอแม่งยังถึกอะ
รีซินแกงได้อีกแล้วยาโอ มาผมมาแล้วพี่ แต่เพราะว่าเรา พี่โซโล่ทวิตไหวนะ แต่มีกาลิโออยู่เนี่ยสิ
You know I love you.
อาวิทมันจะกลับบ้านอะ
What we have is greater than some human word.
มันน่าจะเอาหรือเปล่า
เอามังกรได้นะไปตีไหวหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมีคน teleport
ไปเลย เย้แล้วพี่ สวยงาม เย้ สวยงามครับผม เฮ้ยใครวะ
สวยงามมังกรมังกร
อาลิ
I'm lucky to have you.
No, I'm the lucky one.
มามังกรเนี่ย
เดี๋ยวผมตี control แล้วไปแล้วพี่ โอเค ตัวนี้มัน fear ดีมากเลยนะเมื่อกี้ fear สองตัวแล้วแบบ เอ้ยไม่ใช่ fear charm
มันเหมือนมีชามอะ
ใช่ ทำให้ศัตรูวิ่งเข้าหาอะไรเงี้ยครับ
ตอนแรกพี่นึกว่าติดเฟียร์อีก
What would you do if I died?
I would burn this world to the ground and
นั่นตีตีตี
ตีตีตี
build a castle in the ashes where I
ตีตีตี
โอ๊ต what the fuck
would live alone forever.
ต้องลากให้ตีแบบ
ต้องตีให้ได้เลยโอ้โหลูกนี้เอา
ตายอะเออ
rune damage มาก็ดี rune เวทมาครับ damage ไม่มีลาคีไม่ตาย เฮ้ย ตกใจ ฮิวฮิว yeah
What are those things humans wear on their feet?
ถอยกัน
Shoes.
อ๋อให้มัน
รอ ulti อีกตั้งนี่
So bad.
แล้วอย่าเพิ่งเว็บนี้เราเว็บนี้กัน
สวยงามบนเอ้ย ยาโอ จะตายแล้ว ไม่น่ารอด ฟิตแม่งไม่สนใจยาโอเลยจะเอาคิวอย่างเดียว
ระวังคาริโอนะ
เซฟเราเยอะกว่าเยอะ
เว็บนี้เสร็จ
เยอะเกือบ10 ตัว
อืมใช่ เว็บนี้เสร็จน่าจะกลับได้ละ
โดนไปดิ ผมได้อันตีละ
เสี่ยวกาลิโออะ อันตีมันทำอะไรได้นะ
ชามเลยพี่ วิ่งเข้าหา ถ้าโดนศัตรูแล้วมันจะชาม ประมาณสัก เท่าไหร่วะ4 วินาทีวะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับกี่นาที4 วินาทีนี่คือ น่าจะ4แหละ เพราะมันบอกว่าเพิ่มความเร็วขึ้นที่4 วินาที
พี่มีอันตีละ
บวกจะไหวไหมครับ
ไม่น่าไหว เว็บนี้เสร็จกลับบ้าน
<laughs> กี่เวลแล้วเนี่ย
ระวังระวังโดนโมงนะ
สุดยอดฟิตแลมเพจ
กลับกลับกลับ
นี่ไงนี่เยอะวุ้ยตกใจ แล้วผมไปด้วยแล้วกัน
เร็ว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  ยิดแค่กลับโคตรเร็วอ่ะ เดี๋ยวเราได้รองเท้ากัน
ออกเป็นอะไรดี
พี่ออกเป็น
นี่ละกันนะครับตอบ
สายขี้เดี๋ยว
ไปก็ Redemption มาบ้างแล้วกัน ลุย
Okay, last time it was totally my fault.
What was?
พี่เล่นสายขี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวอันนี้เสร็จออกไอ้ลูนันฮาริเคน
จัดไปครับ
งอได้ป้อมแล้ว
ยังดีครับทีมเป็นการเป็นงานอยู่
ป้อมป้อมป้อม CS เราเยอะกว่า
มันน่าจะกลับทั้งคู่แล้วเนาะ
ใช่ โอ้โหตีป้อมโคตรไว
ผมนี่หางฟาดใช่หางวะเหมือนเป็นผ้าคลุมอะปีกหรือเปล่า
อาคม โอ้โห
โอ้แรง สุดยอดพี่สุดยอด ผมบอดแป๊บ
Yeah?
เฮ้ยเฮ้ยกาลิโอ
เดี๋ยวมาเคลียร์วอร์ดแล้ว เดี๋ยวผมเวล9ผมจะอัพเป็นสแกนเคลื่อนที่แล้วกัน
มันก็เจ็ดเลยเราเวลนำมัน
เอากำลืม เอ้ยไม่เป็นไร กำ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาเลย
ถ้าจะตีต้องตีตายอ่ะ
โคตรยากเลยการตีให้ตายเนี่ย เฮ้ยกาลิโอหายนะโดดไปกลางหรือเปล่าอ๋อตายแล้วดีกว่า บวกได้ไหมพี่
เอา บอกได้
เฮ้ย ถอยมาพี่โอ้โหเอาไม่ได้เหรอ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ ร้านค้ามัน เอ้า
อ้าว
โดนอะไรวะเนี่ยทำไม
ผมน่าจะแทงป้อมให้ได้เยอะกว่านี้ว่ะผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่น่ารีบออกเลย
ที่โดนป้อมตีเฉยเลยงง
ไม่ตอนมันไม่ตายพี่เหรอตอนป้อมตีแรกๆ
ตายดิถ้าไม่ตายพี่จะแฟดทำไม
ก็นั่นแหละพอพี่แฟดไปมันไม่ตายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยตามมา ไม่ตาย
ผมรู้ว่าผม
โอ้ โคตรแรง
ไอเนี้ยเนี่ยแรงจริงๆนี่ก็ไม่แรงนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้ทีมเราแม่งสบาย
โอ้
โอ้
อะไรแล้ว ถอยก่อนออมตีโอ้เจ็บ ลอยไปดิเพื่อน เอาละครับไป Legendary กันเลยทีเดียวครับผม แอสซิดล้วนๆงานนี้พยายามผมจะไม่ตายครับท่องไว้จะไม่ตาย จะสกอร์ 0
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง
จะ0-0
เอาเรื่องทีมไม่โหด
ผมได้ Redemption ยังขาดเงินอีก100 ขาดเงินอีกนิดเดียว97 บาท โอ้โห
แรงแรง
ได้โอ้โห กด skill W ทีมันเล่นสายแล้วลิสเปน ไม่ธรรมดาจริงครับ
10-0อ่ะ
รอดอีกแล้วน่ะ โอเคผมกลับละ
Ask me again tomorrow.
พี่กลับไหมหรือพี่ยังอยู่
กลับก่อนเลย
ผมได้ Redemption แล้วไงระวังกาลิโอพี่
กลับไปกลับไป เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวแล้วพี่ไม่กด B อ้าวงง
มันต้องกดตัวไหนอ่ะ
กด B ไงพี่กดว้าปกติแหละแค่มายืนในวงผม
เมื่อกี้กดไม่ทัน
ก็ดูพี่จะกดทัน ไปครับลุยต่อ สกอร์ยังสวยงาม
แล้วมันจะมาลาดทีทำไมเนี่ย
โอ้ยตกใจ อะไรเหรอเพื่อน
ไปฟาร์มล่างแป๊บ
กาลิโอมาครับกาลิโอลงแล้ว
เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรอะทีมแม่งแบก
สุดยอดอะแต่ละคนในทีม
ถ้าเจอทีมอย่างนี้ในแรงอะ
เอ้ย ฆ่าเองเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราด้วยโอเค เปิดให้ได้นะแต่ยาโอมดูสภาพแล้วยาโอมมันคงไม่อันติตาม
เลือดอย่างน้อย
มันเอ้ยชิบหาย ฮิวฮิว โอเคคลาสสิกไม่ตายเยี่ยมครับผม ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยโดนไปดิ เป็น support ที่โกงมากอะ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงการแข่งเนี่ยต้อง nerf แน่นอนไม่ nerf นี่โดนแบนแน่นอน
ต้อง nerf แหละเดี๋ยวก็ nerf แหละ
คือ ADC เนี่ยไม่รู้ว่าไปโผล่ในแข่งหรือเปล่าแต่ไอตัวเนี้ยโผล่แน่นอน skill แม่งดีมากครับ
น่าจะโผล่แม่งทุกเลนนะ
มันเหมาะกับการ fight มากอะแบบเปิดจังหวะสร้างโอกาสให้ทีม เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ไม่ โอ้เยอะไปไหม
เยอะไป
ปะโถอุตส่าห์จะไม่ตายแล้วพากูตายยาโอ ลาก่อนเพื่อน เอื้อ
โอ้ยคือเลยวะ
โดนเตะเลยทีเดียว เรียกแค่นี้มันยังเตะเลยนะครับ
ยาโอะแม่งพารันตาย
ไม่
ดูดูดูฟิตดูฟิต
เพชรนี่ของจริง โหปลาโดนด้วย โหทันเดอร์ลอดแตกทีเดียว โอ้ยอีกทีฟิตโอ้โหฟิตตายนะจ๊ะฟิต สวยงามพี่20 นาทีละ20 นาทีนี่มันยับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ถ้าเจอทีมหญิงในแรงนี้สบาย
สบายครับผม
มันไม่ยอมด้วย
ยอมก็แหลมดีครับจัดไป
นี่ skin นี่มีคนส่งให้ปะ
ใช่ครับ
อ๋อมันรีวิวนี่เอง
ลืมขอบคุณน้องที่ส่งให้ด้วยนะครับน้องไม่มีหำนั่นเองนะฮะ เขาส่งให้ทั้ง
นั่นไงยอมแล้วอะ
skin นี้ทั้ง skin ADC ตัวใหม่เลยทั้ง skin ไซย่าด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับโอเคแหมขอบคุณซะจบคลิปเลย วันนี้ก็มาเล่น ราเคนราคานไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณพี่ Zedcat ด้วยที่มาเป็นคู่หู ADC ให้เรานะครับ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>